สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่พี่เก็บ ruby ยังไงครับให้ได้เยอะแบบพี่มีวิธีไหนในการเก็บ ruby ให้ได้เยอะๆมั่งไหมครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บ ruby ในวิธีต่างๆนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเข้าเกมมานะครับ อย่างแรกที่จะต้องทำเลยในการเก็บ ruby นั้นก็คือ การเข้ามาที่หน้าต่าง shop ครับผมนี่ครับซ้ายบนนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วครับมันจะมีคำว่าแพ็กเกจนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ในนี้นะครับมันจะมีแพ็กเกจรายวันนะครับ ที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บ ruby ได้วันละ 50 ruby แล้วก็รวมไปถึงการที่เราเนี่ยกดดู Ad Reward นะครับ ถ้าเราดูโฆษณา 2 ครั้งเนี่ยเราจะได้ ruby ทั้งหมด 100 ครับผมเท่ากับว่าในหน้านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำครบทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมจะได้ 150 ruby เลยทีเดียว สมมุติว่าเดือนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาเนี่ยได้ครบเลย 30 วันใช่ไหมอ่ะผมตีเป็น 30 วันแล้วกันเดือนหนึ่งเนาะ150 คูณเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ 4,500 ครับผม เท่ากับว่า 4,500 เนี่ยมันจะตีเป็นเงินจริงเนี่ยราวๆประมาณ 500 เลยนะครับผมประมาณ 500 บาทนะที่ผมตีไว้ ซึ่งมันเยอะมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่จะเติมเนี่ยต้องลองดูดีๆนะครับ เพราะว่าเก็บฟรีได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงเนี่ยครับแค่ท่านผู้ชมกดมาดูโฆษณาปุ๊บแล้วก็ล็อกอินปุ๊บเนี่ยได้ละ150 จากหน้าต่าง shop นะครับผมโอเค อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับที่จะได้ ruby นะครับผม วิธีที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ quest รายวันนะครับผมใน quest รายวันเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ ruby เนี่ยอย่างน้อยนะครับวันละ 200 แน่นอนนะครับมันจะมีประมาณ4 quest นะครับอย่างแรกเลยคือล็อกอิน1ครั้งครับผมได้ 50 ruby แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการอัญเชิญทักษะคู่หูแล้วก็สมบัติอย่างละ 90 ครั้งนะครับท่านผู้ชมจะได้อีก 150 เท่ากับว่าในหน้านี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ ruby ทั้งหมด 200 ruby นะครับต่อวัน นี่ครับ 200 ruby รวมกับเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ เป็น 150 150 บวกกัน 350ครับผมเป็นไง ทำแค่ 2 อย่างเนี่ยครับท่านผู้ชมจะได้วันละ 350 ruby แล้วเป็นไง เยอะไหม แล้วก็ยังไม่รวม quest ที่เป็นรายสัปดาห์แล้วก็เป็น quest ที่เล่นซ้ำอีกนะครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้มันสามารถวนมาทำได้ตลอด ผมอาจจะไม่นับนะ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ก็ลองดูคร่าวๆครับนี่ครับ มันก็จะมีอัญเชิญ Ranger 10 ครั้งใช้ถุงมือ ล็อกอินตามที่มันกำหนดนะครับสำรวจ item รับรางวัลการสำรวจของปิโก้นะครับ ก็แค่รับรางวัลจากการที่เราเนี่ยเข้ามาล็อกอินครั้งแรกนะครับ มันก็จะให้เราดูของขวัญดูโฆษณา หรือว่าถ้าผู้ชมจะไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะมี ruby เยอะๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อดทนแล้วก็ดูโฆษณานะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เติมไอ้แพ็กเกจที่เป็นข้ามโฆษณาเหมือนกัน มันก็อาจจะต้องกดดูเยอะหน่อย แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่เกมเนี่ยแจกให้ทุกวันนะครับผมนี่มันจะแจกวันละ100นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันแจกทุกกี่โมงแต่ว่าเวลาที่ผมเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี ruby มีถุงมือมีตั๋วอะไรเงี้ยครับมันก็จะแจกเรื่อยๆครับผม ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้ามา login แล้วก็รับเจ้า ruby พวกนี้ได้เช่นกันครับผมโอเคอันนี้เป็นวิธีที่3นะวิธีแรกเป็นการเข้าหน้าต่าง shop ซ้ายบนนะครับมา login ตรงแพ็กเกจนี่150 quest รายวันครับผม200นะแล้วก็จดหมายอีกนะ3นี่ครับมันจะแจก100 ruby ไม่รู้ว่าแจกเหมือนกันทุกวันหรือเปล่าผมก็ไม่ได้สังเกตแต่ว่าที่ผมเห็นนะคือมันแจกทุกวันเลยนะโอเคมี3วิธี ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการ ลงอะไรนะเขาเรียกว่าลงเมืองลงตีนกตีนกวิธีที่4มันจะเป็นการตีนก ซึ่งเวลาที่ผู้ชมลง challenge นะครับมันจะได้ เพชรเนี่ยได้ ruby เนี่ยตามลำดับที่ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นถึงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าทุกคนน่าจะเก็บครบแต่ว่าบางคนอาจจะมองข้ามไปอาจจะแบบขี้เกียจตีหรือแบบว่าไม่อยากเข้ามาตีอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้เข้ามาตีนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้อะไรเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือ ruby ตามลำดับขั้นหรือว่าตามยศที่ทาง challenge เนี่ยมันกำหนดเห็นไหม ขอแค่ท่านผู้ชมเนี่ยไปถึงระดับเงินเนี่ยก็จะได้ละ250ไปถึง2,000นะครับได้อีก500ไป 3,500 ได้อีก750ไปถึง 5,000 ได้อีก 1,000นะครับคือแบบผมว่าตอนนี้ทุกคนส่วนใหญ่อะทีมน่าจะแบบเก่งประมาณนึงแล้วอาจจะได้สักประมาณระดับทองเนี่ยก็ได้750นะครับเนี่ยไต่เงินขึ้นไปไต่ทองขึ้นไปได้750แล้วครับ ซึ่งมันจะรีเป็นอาทิตย์ละครั้งนะ มันรวมๆกันก็น่าจะ1,700 2,000 กว่าๆแล้วมั้งท่านผู้ชมคือแบบมันเยอะมากใครที่มองข้ามเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาตีนะครับนอกจากจะได้ ruby เนี่ยยังได้ตั๋วอัญเชิญสมบัติด้วยซึ่งมันก็ได้เยอะมากครับผมเราสามารถแบบเอาตั๋วเนี่ยไปสุ่มสมบัติในหน้าอัญเชิญได้ด้วยเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ดู ตั๋วอัญเชิญเนี่ยครับสุ่มข้างล่างได้นะเผื่อแบบว่าใครตั๋วเหลือๆหรือแบบว่าไม่ค่อยได้มาตีนะครับลองมาตี challenge ดูนะมันจะได้ ruby เยอะมากครับผม อันนี้วิธีที่4ใช่ไหมวิธีที่5ครับผมก็คือสวนของผู้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นข้างบนไหมครับมันจะมีรางวัลเนี่ยตามด่านต่างๆถ้าท่านผู้ชมเล่นครบนะครับมันจะได้10 ruby แต่ผมก็มองว่ามันก็น้อยแหละแต่ว่าก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะที่แบบว่าควรมาทำเพราะว่า ถ้าอยากจะรวย ruby แล้วก็อยากฟาร์มผมแนะนำว่าให้พยายามทำทุกอย่างให้ครบเพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆในการที่จะเก็บ ruby แล้วก็ไปสุ่มนะครับเพราะว่า เจ้าจากคลิปที่แล้วที่ผมสุ่มเมลิโอดัสเนี่ยผมมี ruby ประมาณ140,000นะครับ140,000แล้วแบบคนทักเข้ามาเยอะมากว่าแบบเก็บ ruby ยังไงครับเติมไหมอะไรเงี้ยผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เติมซื้อ ruby เลยนะครับผมเติมแค่ วิจัยอัตโนมัติเท่านั้นนะครับ เป็นแพ็กเกจที่เป็นเนี่ยครับวิจัยอัตโนมัติเฉยๆ เนี่ยครับมันน่าจะประมาณ 99 บาทมั้งผมไม่แน่ใจ แต่ว่าแพ็กเกจเพชรเนี่ยผมไม่ได้เติมเลยครับ เพราะว่ามันแพงโคตรนะครับ ไม่ไหว เนี่ยครับเดี๋ยวเราผมให้ลองดูราคาก็ได้ คือแบบ 5,800 ก็ปาไป 700 แล้วนะครับ แต่ว่าในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะแบบเก็บฟรีได้นะอย่างผมว่าเก็บฟรีทุกอัปเดตเลย เวลาแบบถ้าอัปเดตไหนไม่โหดหรือว่าไม่เก่งมาก ผมจะดอง ruby ไว้อย่างเดียวเลยครับ ผมจะไม่ใช้เลย ซึ่งถ้าเทียบกับค่าเงินคือมันก็แพงมากจริงๆนะครับ หน่วยเงินขนาด 600 ruby เนี่ยยังประมาณ 79 บาทเลยนะครับ อันนี้คือรวมโบนัสแล้วนะ แต่ว่าถ้าเก็บฟรีเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับผมว่าเนี่ยผมไม่เติมเลยนะท่านผู้ชมเผื่อใครแบบ โม้แบบโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เติมจริงไหม ruby เยอะเนี่ยผมไม่เติมจริงครับไม่เติมเลยคือแบบไม่ไหวครับไม่มีตังค์ <laughs> ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนมันมีอะไรอ๋อมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการลงอีเวนต์นะครับผมซึ่งอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแจก ruby นะครับตามเขาเรียกว่าไงตาม กิจกรรมต่างๆนะครับ อย่าง collabo นี้นะครับ มันก็จะมีประตูมายาที่เป็นธีมของเอสคานอเนาะ ซึ่งเอสคานอเนี่ยเวลาที่เราแบบว่าเล่นแล้วเราได้ที่เป็นชิ้นส่วนนะครับเอากุญแจไปลงเราจะได้ชิ้นส่วน แล้วเราก็มาสุ่มนะครับ ในช่องต่างๆเนี่ยมันจะมี ruby เล็กๆน้อยๆนะครับ บางช่องก็มีบางช่องก็มีก็แล้วแต่เนาะ โอ้แต่ส่วนใหญ่ไม่มีนี่หว่ามีช่องเดียวก็เนี่ย100แต่ผมว่ามันก็ได้แหละก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ มันก็จะมีพวกประตูมายา แล้วก็จะมีในเรื่องของการ ล็อกอินรายวันที่เป็นทั้งกิจกรรมพิเศษ แล้วก็กิจกรรมที่แบบเป็นรางวัลปกติครับผมอย่างอันเนี้ยมันเป็นภารกิจ collabo พิเศษนะครับ อย่างแบบถ้าเราทำตามเงื่อนไขเนี่ยเราก็จะได้ ruby ตามที่มันกำหนดนะครับ ผมได้ไปอย่างน้อยไม่แน่ใจเนี่ยผมก็ได้ไปเยอะอยู่นะครับเนี่ย500บ้าง500 2รอบ200เงี้ยก็1,000 2,000แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อีเวนต์ไหนเนาะนี่มันจะมีอีเวนต์รายวันเห็นไหมอีเวนต์รายวันเนี่ยถ้าท่านผู้ชม login เนี่ย2อาทิตย์เนี่ยก็จะได้อีก1,000 ruby นะครับผมแล้วก็บวกกับอีเวนต์ที่เป็นพิเศษอีก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีทุกเดือนไหมอันนี้ผมจำไม่ได้แต่ปกติเนี่ยรายวันมีแน่นอน ก็เข้ามา login ครับแล้วก็พิเศษเห็นไหมในนี้ก็ 2,000 แล้วท่านผู้ชมคือมันเยอะมาก ถ้าแบบทำครบเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าแค่เดือนหนึ่งอ่ะก็น่าจะมีแบบเป็นหมื่นแล้วครับเผลอๆอาจจะเกือบถึงแสนเลยก็ได้ ถ้าแบบ ไม่ใจร้อนไปสุ่ม ranger แบบไม่รีบไม่ร้อนอะไรเงี้ยครับบอกเลยว่าถึงแสนแน่นอนครับผม ก็ คลิปแนะนำการเก็บ ruby สำหรับผมก็คร่าวๆก่อนจริงๆคือแบบผมก็ทำตามนี้เลยนะคืออาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆครับผมไม่เน้นเติมครับเพราะว่ามันเปลือง เก็บตามที่ผมบอกเนี่ยรับรองว่ารวยแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่า สนใจอยากจะแบบมาลองคุยกัน หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube ก็ได้ครับผมไล่ตอบทุกเมนต์แน่นอนครับเพราะว่าผมขยันจัด สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ